ครับ <coughs> สวัสดีครับ ครับวันนี้ผม ก็จะมาแนะนำ การจับอีก นิดหนึ่งสำหรับมือใหม่ที่ว่าหัดเล่นซอนะครับ คืออย่างซอที่เราทำเนี่ย เราแบ่งความเป็นกลางของซอตัวนี้ไว้หมดแล้วครับตัวนี้ครับซอที่เราทำครับ ครับเวลา คนที่ เขาเรียกชื่อซอถ้าคนเขาเรียกชื่อซอจังหวัดสุรินทร์เขาเรียก โอ้ตรัวตรัว ตรัวนี่ก็คือหมายถึงว่า ความหมายมันคือคำว่าประคองครับประคองก็คือคำว่าตรัวมันมาเขาที่ว่าอ๋อเขาเล่นไอ้อันนี้นายโกตรัวโกตรัว เขาก็หมายความว่า โอ้ไอ้นี่ ไอเด็กชายคนนี้ สีซอก็คือตรัวก็คือกับประคองประคอง ก็มาจากลักษณะของการเล่นซอนั่นแหละครับ ประคองประคองยังไงครับซอกระตรึมจะไม่วางลักษณะตั้งฉากเหมือนกับ ซอ ประเภทอื่นอย่างซอดนตรีไทยซอไอ บางท่านที่เขานั่งเขาจะนั่งมาชันที่หน้าไอหัวเข่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าซอกระตรึมอ่ะ มันจะยันมาที่ตัวติดกับท้องเราตัวนี้เลยครับกะลามันครับกะลาตัวเนี้ยไอ้ที่เราทำเผื่อตัวนี้เพื่อต้องการให้ยันมาตรงเอวตรงเนี้ยเวลาเราสีด้วย ส่วนหนึ่งเราจับตัวนี้แล้วเรากดลงไปครับกดลงไปด้วยแล้วก็ เราหนีบตัวนี้หนีบหัวแม่โป้งครับหัวแม่โป้งที่เราหนีบมาเนี่ยหนีบลักษณะนี้ครับ หนีบมันให้แน่น เมื่อหนีบให้แน่นมันการที่เรา จะลงนิ้วอ่ะมันจะลงมีล็อกของมันอยู่ครับ เวลาล็อกของมันมันจะล็อกยังไงอะก็เร่ง <coughs> คันชักก็จับได้อีกสองอย่างครับจับเอานิ้วกลางมายันสายตัวนี้ตัวหนึ่งครับนิ้วโป้ง นิ้วชี้ครับ1 2 3ครับ ถึงเพราะว่าดังไม่ดังอยู่ที่นิ้วกลางตัวกลางตัวนี้ครับจะจับอย่างนี้ก็ได้แบบสูตรอาจารย์ธงชัยสามสีจะจับอย่างนี้เลยจากหมุดก็หมายถึงว่าตัวน็อตตรงนี้ประมาณ 5-6 เซนเข้ามาข้างในอีกก็ได้ครับ บางคนก็ชอบเลื่อนมาข้างในก็ได้ เพื่อมันเข้ากับล็อกมือของเขาตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้เราจับอย่างนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้จับแบบสูตรอาจารย์ชอเลขกระตืออีสานเปิดกลุ่อีสานใต้ครับตัวนี้ แล้วก็มาจับงี้ ส่วนหนึ่งว่าพอเราจับมั่นคงแล้วนะ เราลากสายดู เราเอาสายแรกก่อนถ้าเราตั้งเสียงซอกระตืออ่ะตั้งสายซอนมาได้ก็ซอนตัวนี้ซอนซอน เร เรตั้งสายซอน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  ซอนตัวนี้ถ้าภาษาเขมร เขามันจะเป็นอีลกีอีลกี มันตรงกับ คำแซวของคนเขมรสมัยรุ่นตาเมื่อก่อนเขาจะแซวกันว่า โอ้เองกดตัวอีลกีอีลกีก็คือคำนี้ครับอีลกีอีลกีแต่ถ้าว่าภาษาตัวโน้ตก็เรซอนเรซอนแล้วครับเวลา เราไล่อย่างนี้ครับเร มี ฟาเราไม่ไปไหนเร มี ฟา เราไม่ไปไหนอีกเร มีฟาขั้นแรกก็คือว่าเอาคันชักให้ไปซ้ายสุดก่อนครับดึงมา ดึงมาทางขวา คันชักไปทางซ้ายสุดแล้วดึงมาทางขวาครับ มันก็จะได้เสียงเรหนึ่งตัวเนาะ ดึงออกมาเรหนึ่งตัว แล้วก็ เราแทงเข้าเป็นเรตัวที่สองหมายถึงว่าหนึ่งคันชักนี่หนึ่งตัวโน้ตแล้วก็แทงเข้าก็อีกหนึ่งตัวโน้ตครับเป็นเรสองตัวอย่างเร เรนี่อันนี้นี่เป็นเรสองตัวครับ เราไม่ต้องสนใจดึงเข้าดึงออกเราสนใจตัวโน้ตว่ามันมีกี่ตัวครับตัวในมีสามตัว เรมีฟา สามตัวกับสายเปล่าครับไอ้พวกตัวอื่นเราไม่ต้องไปสนใจครับมีนิ้วชี้กับนิ้วกลางอ่ะเร เรมีฟาเราจะกอดเอานิ้วนางยันตัวนี้ตัวด้ามมันไว้ก็ได้ครับนี่นิ้วนางตัวเนี้ยเรมีฟาเนี่ย พอเราล็อกตัวนี้ไว้ตัวนี้จะไม่ไปไหนครับถุงแม่โป้งตัวเนี้ยแม่โป้งมันจะหนีบหนีบอย่างนี้เลยหนีบล็อกมันไว้ เรมีฟาโดยที่ซอเนี่ย เรา ทิ้งความห่างออกจากตัวประมาณ45องศา เราประคองนั่นแหละครับคำที่เขาเรียกกันว่าตรัวคือประคองไม่ให้ด้ามซอนั้นมันล้มครับถ้าเล่นน่ะ แล้วหน้าเป็นซอครับให้อยู่ลักษณะนี้ครับระนาบกับหัวเข่าสมมติว่าหัวเข่าของเรามันไปอย่างนี้ แล้วขา หัวเข่าไปอย่างนี้ให้ด้ามซอนี่ให้กะลามันอยู่ระนาบกับหัวเข่าเราหัวเข่าที่เรานั่งตัวนี้ครับที่เรานั่งตัวนี้ให้มันเป็นฉาก ให้เป็นฉากเป็นฉากอย่างกับเป็นฉากอย่างเงี้ยครับ ไอ้ขาข้างหนึ่งของเรามันเนี่ยขาข้างขวามันจะ มาทางนี้เนาะให้มันเป็นฉากอย่างนี้แล้วก็ ซอกะลามันจะอยู่ตรงกับ ไอ้ตัวหัวเข่าตัวนี้ครับซึ่งข้อตัวนี้ผมวิจัยดูแล้วว่าการนั่งนี่สำคัญในการเล่นซอครับเหมือนกับว่าบางคนก็ ไปพิจารณาตรงที่ซอนั้นอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันครับแต่ว่าอย่างกับซอที่เราทำนี้ก็ เราจะ ถ้ารุ่นโบราณจริงๆจะ จะไม่ใช้พวกไอ้ลูกบิดกีตาร์นะครับตัวนี้เขา ถ้าพวกที่ใช้ลูกบิดกีตาร์พวกเขาเล่นระดับมืออาชีพแล้วครับเขาเลยใช้พวกไอ้ลูกบิดกีตาร์น่ะ แต่ว่าเราหัดเล่นใหม่เราก็ ต้องการให้ซอนั้นมีความน้ำหนักเบาน้ำหนักเบาเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นใหม่เราต้องการที่ใช้เวลาเล่นกับซอนานเนาะ ถ้าซอตัวนี้มันมีความหนัก เราก็นั่งเล่นกับซอตัวนั้นได้ไม่นานเพราะลูกบิดกีตาร์ตัวนี้มันจะนำพาให้มีความหนักเพิ่มความหนักไปอีก แต่ทำไมว่าเอ้าแล้วลูกบิดซอไฟฟ้าทำไมมันไม่หนัก มันไม่หนักเพราะว่าลูกบิดซอไฟฟ้ามันจะ ลูกบิดซอไฟฟ้ามันจะตัดตัวด้านนี้ทิ้งออกไปครับมันจะอยู่เฉพาะโครงตัวหน้ามันตัวนี้ น้ำหนักมันก็เลยไม่มีตัวนี้มาบวกน้ำหนักนะครับฝั่งนี้มันจะไม่บวกน้ำหนักไปอีกถ้าอย่าง บางคนที่เขาเล่น <coughs> ต้องแยกออกว่ามือใหม่กับมืออาชีพครับ พวกมืออาชีพ <coughs> เขาเล่น <coughs> เขาเล่นก็ เขาจะใช้พวกลูกบิดกีตาร์ครับ แต่ลูกบิดกีตาร์สำหรับท่านที่หัดเล่นใหม่ๆต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าหน้าแป้นซอของเราครับ เมื่อบางคนเล่นหน้าแป้นซอมันจะเอียงมาครับมันจะเอียง อ่ะมันเอียงองศามันจะเอียง มันก็จะเล่นบางเพลงไม่ได้ครับมันเล่นอย่างพวกเพลงอายพวกอะไรอ่ะไอ้พวกอายค้างอะไรอ่ะพวกนั้นเล่นยาก แต่ถ้าเราตั้งฉากซอเราได้มันก็จะเล่นเพลงอายค้างอายค้างสมัยโบราณมันเล่นบางเพลงมันก็จะลำบากครับ แต่เรานั่งเราพยายามให้หน้าแป้นซอของอย่างผมว่าเนี่ยอย่างกับหัวเข่าเราไปข้างหน้าตัวนี้ให้หน้าแป้นซอมันอยู่พยายามอยู่ระนาบกับหัวเข่าของเราตัวนี้ครับ ยังมาอยู่ลักษณะเนี่ยครับถ้ามาอยู่ลักษณะ หัวเข่ามันอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ครับและขาข้างหนึ่งก็ แทงออกไปทางขวาครับตัวนี้ แล้วเราเล่นพอหน้าอกเราตั้งตรงนะครับหน้าอกเราไม่นั่งค่อมอย่างนี้นะครับหน้าอกตั้งตรงนั่งตรงแบบลักษณะตั้งฉาก ทิ้งซอจากตัวประมาณ45องศาแล้วก็ ไล่ใจเย็นๆ เราไม่ยังไปพึ่งไปลงตัวโน้ตมาเราเล่นเร มี ฟา ซอน ลา ทีโด เร อย่าไล่มันย้อนขึ้นมานะครับอย่าไล่มันเหมือนดนตรีไทยเหมือนที่เขา คนเก่งเขาไล่ย้อนน่ะเราอย่าย้อนมันขึ้นมาครับแล้วก็ไล่ไปอีกเร มี ฟาซอนลาที โด เร ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่ผม วิจัยดูแล้วว่า ถ้าท่านพิจารณาดูว่าอย่างกับ เราดูจาก อาจารย์แต่ละคนไปอย่าดูคนนี้บ้างคนนั้นบ้างแล้วก็มาวิเคราะห์กันมันจะทำให้สับสนครับเราดูแล้วก็ทำเหมือน เราเรียนให้มันเป็นอย่างนี้เป็นฉากๆไปอย่างกับว่าสมมติเราดูตาม คนแนะนำคนนี้อ้าวเราเดินตามเขาให้ได้สัก 2-3 เพลงแล้วก็ เราก็ไปดูอีกอาจารย์คนหนึ่งว่าเขามีคำแนะนำอะไรดีๆเราก็ค่อยไปเพิ่มเติมครับแต่ถ้าเราดูอาจารย์หลายคนแล้วมาเล่นนะมันจะทำให้ เราเล่นแล้วก็เอ้ยทำไมอาจารย์คนนั้นพูดอย่างนั้นทำไมอาจารย์คนนี้พูดอย่างนี้มันก็จะทำให้สมองของเรามันแตกซ่านเหมือนกับ <laughs> ไอจอมยุทธประเทศจีนที่ว่าธาตุไฟเข้าแทรกนะครับก็คือว่า มันหลายครูเยอะเกินไปมันจะสับสน เพราะฉะนั้นเราดูแต่ละคนเราดูให้ ดูที่เขาบอกหรือเขา พาเราทำก็ให้มันได้ก่อนแล้วก็เราค่อยไปดู อีกท่านหนึ่งอย่างนี้ครับมันก็มันจะทำให้เราเข้าใจแต่ละท่านไปอย่างนี้ครับ ครับเพราะว่าอย่างกับ อย่างท่านแต่ละคนเขาอย่างกับ อาจารย์บางทีอาจารย์หลายๆคนที่เขาเก่งๆเขาก็มีวิธีสอนไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้ครับอันนี้ผมจะพูดพื้นเพที่ว่าเรา จับมาเลยเล่นง่ายเลยครับเล่นง่ายหมายถึงว่าซอเรามีเบาเวลาเราเล่น ซอตัวนี้มันต้องเล่นโยกครับ ทำไมผมถึงว่าเมื่อถ้าเราใช้ลูกบิดกีตาร์มันจะโยกตัวนี้ลำบากเวลาเราเล่น เนี่ยครับเดี๋ยวซอบางทีเขาก็เล่นโยกอ่ะ ครับมันจะมีลูกเล่นพอเราโยกปั๊บมันจะทำให้การเล่นนั้นสนุกสนานแล้ว ก็มีอรรถรสอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าซอตัวนี้เรารู้สึกว่า เพราะว่าบางทีว่าลูกบิดกีตาร์ตัวนี้มันอาจจะหนักมันก็จะเล่นได้อย่างเพลงโบราณอย่าง กับเพลงโบราณอย่างกับ มันจะเล่นไปอีกลักษณะหนึ่งแต่ถ้าว่า เมื่อซอเราเล่นแล้วมันมีโยกมีโยกมีโยกอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวที่ว่าคือ อาศัยประสบการณ์ที่เราเล่นมาก็ที่ผมว่าที่สูตรที่อาจารย์ธงชัยสอนเมื่อ 40 ปีที่แล้วคือแบบเรียนที่ดีที่สุดนั้นก็คือว่า ทุกวันนี้หายไปแล้วครับลูกเคาะลูกอะไรก็ทุกวันนี้เขาจะไปเล่นลูกเอื้อนอย่าง เนี่ยมัน เนี่ยมันเป็นลูกนี้แต่สมัยเมื่อก่อนไม่มีครับสมัยเมื่อก่อน อย่างนี้ครับ เนี่ยสมัยเมื่อก่อนก็จะเล่นแบบ ธรรมดาธรรมดาให้มอบหมายให้บทบาทความไพเราะนั้นไปอยู่ที่นักร้องคนเดียวครับซอก็จะเหมือน backup อะไปเรื่อยๆ ถามว่าซอที่ไพเราะมันไพเราะยังไงครับ สมัยเมื่อก่อนเขาไพเราะอย่าง เขาใช้สมาธิครับสมาธิอย่าง ครับครับ สุดท้ายนี้ผมก็จะลงเดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งครับอันนี้ผมเพียงแนะนำ การวางแปลนซอหรือการลักษณะท่านั่ง แล้วถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมอีกก็ไปดูการลักษณะการท่านั่งของอาจารย์ธงชัยสามสีครับ ครูก็จะนั่งมีลักษณะของแกครับ เรา ก้าวทีละช้าๆดีกว่าเราก้าวเร็วแล้วมันก็ จะทำให้เรา เล่นเป็นยากครับแล้วก้าวช้าๆอย่างนั้น เดี๋ยวก็ได้เรมีฟาเรมีฟา เรมีฟา เรมีฟาครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม